การขายแล้วค่ะ ตัวนี้ กระบะดำ เค เอส ลูกค้านนทบุรี นี่ค่ะ ปิดการขายแล้วนะคะ ปิดการขายแล้ว ปิดการขายแล้ว ปิดการขายก่อนกินข้าวเที่ยงนะคะ เรียบร้อยแล้วคนนนทบุรี จะส่งวันนี้เลยค่ะ พรุ่งนี้ก็น่าจะถึงนะ นนทบุรี สนใจอะไรตัวไหนก็โทรมานะ เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ว่างเลยเลยอยู่พอดีแค่ ไปข้างนอกก่อน น้อยสิได้ข้างไหนนี่
เอา เอฟ ซี เด้
เอฟซี เอาลงนี่มึงถอยหลังก็ต้องขึ้นถอยหลัง เอฟซีเขาหันช่วงแรกเขาได้อยู่ป่ะนิดเดียว วัดเบิ่งกันนะ
นี่จัดส่งนนทบุรีนะคะ จัดส่งนนทบุรี พรุ่งนี้อาจจะถึง พรุ่งนี้จะถึงลูกค้าแน่นอนค่ะ กระบะดำอ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ ร้านมาวินเชียงกงนะคะ โอ้โห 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 ร้านมาวินเชียงกงค่ะ ปิดการขายแล้วนะคะ กับ พี โอ เก้า พี่พี่กลุ่มรถบรรทุกทุกท่านนะคะ ปิดการขายแล้วค่ะ พอดีมีคนทักมาเยอะค่ะ มีคนทักมาถามเยอะ นี่ก็จะลงไว้ให้ เพราะจะได้รู้ว่า พี โอ เก้า เราปิดการขายแล้ว ขาย พี โอ เก้า แล้วแต่ว่ายังเหลือ ยังเหลืออยู่นะคะ ยังเหลือ เครื่องสองร้อยกว่าแรงนี่ยังเหลือ ยังเหลือ พี เอฟ หก นิสสัน มันสองร้อยเจ็ดสิบห้าแรงแล้วก็ อี พี ร้อย ฮิโน่สองร้อยแปดสิบแรงยังเหลืออยู่นะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกนะ สำหรับ พี เอฟ หก แล้วก็ อี พี ร้อย ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ยุ่งๆค่ะ นี่ จะส่งลูกค้านะคะนี่จะส่งลูกค้าอำเภอวังสามหมอค่ะ
เอาไปยกแม่ทางพันยับเจ้าอยู่ไหม
จะส่งลูกค้าไหนนะพ่อ อู่
อุดรอุดร
ไม่
รถบัสสองพี่น้อง
โอ้อู่รถบัสสองพี่น้องนะคะขอบคุณนะคะ
ตามหาพวก
<laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ
รถต้นหลังคา
ให้ดูกันยาวๆเลยนะคะ เครื่องใหญ่มาก โอ้ โอ้ช่าง อีกไม่เกินวันสองวันเดี๋ยวจะรีวิว เครื่อง พี เอฟ ให้ดูค่ะอุ้ย มาแล้ว ไม่ พี เอฟ ไง เออ
ไปตั้งรับอยู่ข้างนอกเลยเฮ้ยถอยรถเจ้า อยู่ดีนะ ถอยมาอีก
ตัวนี้ขายไปแล้วก็มีตัวอื่นเข้ามาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีก บางท่านไม่รู้นะคะว่าร้านเราอยู่ที่ไหน ร้านเราอยู่ที่บ้านหนองแปน อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เบอร์เธอเบอร์โทรก็ เบอร์ที่ขึ้นให้ไว้ให้เลยนะคะ ค่ะ ใหญ่มากใหญ่มาก
ลงไปดิลงไปดิลงไปดิ
ใหญ่เท่าช้างน้อย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว คนน้อยนายโยขัดคนน้อยนายโย หนาอีกเจ้าเดินหนาเจ้าเจ้าเดินหนาอีกเจ้าเดินหนาอีกเจ้าเดินหนาอีก โอ้ยพ่อพ่อพ่อ เจ้าเดินหนาถอยหลังมาอีก ถอยหลังอีกถอยหลังอีก
มันพอแล้วพอแล้ว
เยกเยกเยก
พอแล้วตามใบพัด ใบพัดใบพัด
เดินหนามาใจ เดินหนามาเดินหนามา
<laughs>
พ่อพ่อพ่อ จะนั่งนี่กี่
เครื่องอะไรจะใหญ่ขนาดนั้น
กลางตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับร้านมาวินเซียงกงค่ะ สนใจอะไรตัวไหนก็ โทรมาสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ